สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Test Anc นะครับวันนี้เรามาอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Magic Car นะครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับในส่วนของเมนูชิ้นส่วนอะไหล่ของรถยนต์นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการกดถอนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทำคำสั่งซื้อสำเร็จ สองร้อย ครั้งด้วยกันนะซึ่งผมได้รับตรงนี้เพียงแค่เท่าไหร่ทุกคนนะเพียงแค่ หนึ่งพัน กว่าคะแนนเองทุกคนนะเออกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรก็คือมันได้เยอะแหละทุกคนนะตอนแรกนะแต่ว่า พอผมกดปั๊บนะมันได้เพียงแค่ อ่า หนึ่งพัน กว่าหรือเท่ากับอยู่ที่หนึ่งบาทเองทุกคนนะซึ่งบอกว่าบอกเลยว่าตรงนี้มันไม่คุ้มเลยนะครับในส่วนของการที่เรานั้นจะทำภารกิจตรงนี้ทุกคนนะแนะนำนะครับให้เรานั้นไปหาคะแนนตรงนี้แล้วก็ไปแลกดีกว่าตรงนี้คือทำได้แค่สองวันก็สามารถที่จะทำการแลกได้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับในส่วนของ อ่าคะแนนที่ผมได้รับมานะครับ นี่ทุกคนนะนี่คือคะแนนที่ผมได้รับมานะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เองทุกคนนะเหรียญที่ชำระแล้วทุกคน หนึ่งพันหกร้อย เองทุกคนนะ ก็ถือว่าน้อยมากทุกคนนะแล้วก็ผมก็ได้ทำการถอนเงินจากบัญชีเลยทุกคนนะตอนแรกคิดว่าน่าจะได้หลักร้อยแหละนะแต่ว่าที่จริงได้แค่หนึ่งบาทเองนะครับ และอันนี้คือเป็นเหรียญที่ผมได้ทำการชำระอ่าตอนนั้นตอนที่ทำการถอนนะก็คือห้าร้อยกว่าบาทแต่เราได้เพียงแค่หนึ่งบาทซึ่งมันไม่คุ้มมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคนนะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าเป็นการเอาเปรียบมากเลยทีเดียวตรงนี้นะเพราะว่าเราก็ทำธุรกิจสำเร็จแล้ว ซึ่งจากห้าร้อยบาทนะครับผมนะก็ให้ประมาณห้าสิบบาทก็ยังดีแต่ว่านี่ให้แค่หนึ่งบาทมันก็เกินไปนะครับตรงนี้เนาะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของการถอนจากชิ้นส่วนหรือการจัดซื้อสองร้อยครั้งนะครับ ในส่วนของการถอนเหรียญนะครับก็ยังถอนได้ปกติเหมือนเดิมอัปเดตล่าสุดก็วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาจำนวนอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหกเจ็ด บาทตรงนี้นะซึ่ง การหารายได้ตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้ว่าเออทุกคนจะทำได้เหมือนผมนะหรือผมจะได้ทำได้เหมือนคุณตรงนี้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะได้ผลลัพธ์แตกต่างกันนะครับตรงนี้เนาะโอเคนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็การใช้งานของของท่านด้วยตรงนี้นะครับผม ตอนนี้นะผมอยู่ในที่ระดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผมไอ้เกือบแล้วทุกคน เกือบที่จะโดนชนแล้วเมื่อกี้นะครับ วันนี้นะผมยังไม่ได้เล่นเกมเลยวันนี้ทุกคนนะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เองทุกคนนะ อ่าตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยก็คือกดคำว่าซ่อมฟรีแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเพื่อที่ว่าเราจะรับเงินเขียวอยู่ด้วยกัน หกจุดสี่แปด บาทนะครับ โอเคทุกคนนั่นก็หลังจากที่เราได้ทำการรับชมวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับเราก็จะได้ไปอยู่ที่ หกจุดสี่แปด บาทนะครับผมนะทีนี้นะครับเราก็ทำการเล่นต่อไปได้เลยนะครับในส่วนของด่านถัดไปเนาะซึ่งในส่วนของแบงค์เขียวเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกด่านนะที่เราผ่านนะครับบางทีมันเอามันก็อาจจะทำการสุ่มให้นะครับว่าต้องผ่านต้องเล่นไปกี่ด่านถึงจะได้รับนั่นเองนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้เลยส่วนการเล่นเกมนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมรายวันตรงนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำเลยวันนี้ทุกคนนะก็ไปทำของแอปอื่นนะครับวันนี้เนาะก็วันนี้ไปลุยแอปอื่นนะเพราะว่ามีแอปหลายแอปเลยที่เราต้องทำนะแล้วก็ยังกับ เอ ไอ อีกนะที่เราต้องไปลุยต่อไปนะครับโอเคทุกคนนะตรงนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่ ดูคลิปของผมนะผมก็จะพยายามบอกนะให้กับทุกคนนะครับว่าให้ทำงานประจำวันทุกวันให้สำเร็จนะเพื่อที่ว่าจะเอาเหรียญอยู่ที่หกร้อยยี่สิบเหรียญนะครับผมนะเพราะว่าเราต้องทำสองวันนะเราถึงจะมีโอกาสถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาททุกคนหรือประมาณ หนึ่งพัน คะแนนนะครับตรงนี้เนาะถ้าหากว่าไม่ถึง หนึ่งพัน คะแนนก็จะไม่สามารถถอนได้ตรงนี้ทุกคนนะอ่ะอันนี้ก็ถึงแล้ว หนึ่งพัน คะแนนก็สามารถที่จะกดถอนได้แต่ว่าอ่าไม่สามารถกดถอนได้เพราะว่า หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยพอเรากดเข้ามาจริงๆนะก็คือมันเป็นคะแนนที่อยู่ในส่วนของอะไรตรงนี้ทุกคนนะนี่ทุกคนเก้าร้อยยี่สิบสองนะก็เป็นคะแนนที่มันล็อกอยู่นะที่จริงคะแนนผมมีอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบเองตรงนี้นะครับพอเรากดถอนออกทั้งหมดมันก็ไม่ได้อ่ะทุกคนอัปเดตล่าสุดตอนนี้นะครับไม่ใช่ หนึ่งพัน คะแนนแล้วในการถอนเงินตอนนี้เขาอัปเกรดเป็นห้าบาทแล้วทุกคนหรือประมาณ ห้าพัน คะแนนนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องเล่นประมาณสิบวันทุกคนนะต้องเล่นประมาณสิบวันนะถึงจะสามารถกดถอนได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ